เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับทีม Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Scarlet Girl นะครับผม วันนี้มาแนะนำทีมแบบไม่ต้องรีเลยหมีไม่ได้รี ปกติคือหมีอาจจะแนะนำ tier วิธีการรีคนอื่นแต่หมีไม่เคยรีสักเกมเลยนะ ปกติหมีก็ด้นสดของหมีเล่นเนี่ยแหละครับ อ่ะก็คือตอนแรกเริ่มมาเนี่ย เออเพื่อนๆใส่โค้ดครับหมีจะพิมพ์ไว้โค้ดยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดบวกนะ เพื่อนๆสามารถใส่ได้มันจะมีอยู่โค้ดหนึ่งครับ มันสามารถเลือกตัว เอส เอส อาร์ ได้เลย ตัวละครที่ควรเลือกก็คือมิเทเซียนะครับ เพราะว่าเป็นตัว heal tank ก็ได้
ご機嫌いかがですか、上官様。
damage ก็ได้ได้ทุกอย่างเลยครับ น้องอยู่ tier S ไม่ เอส เอส นะ tier เอส มันจะเป็นพวกแสงครับ มันค่อนข้างหายากอย่างน้องอย่างเงี้ยเนี่ย
こんにちは、
อย่างน้องเออลิเลียนะครับลิเลียได้มาจากการเติม
指揮官様。
สามสิบห้า บาทครับ มีคนถามว่าเฮ้ยพี่ครับพี่มีครับผมควรเติมลิเลียก็เล่นยาวหรือเปล่า ถ้าเล่นยาวจัดไปได้เลยครับ ตัวแบก damage ยิงหมู่ที่แรงต้นๆของเกมแล้วครับ สามารถจัดได้เลย ซึ่งหมีลองแค่ตัวละ สามสิบห้า บาทก็ก็เก่งแล้วนะ เออ ถ้าเกิดอัดเต็มนี่ก็ไม่ต้องสืบนะครับ damage จบตัวตัวในตัวเดียวไปเลยนะครับ อ่า มีเติมเงินครั้งแรก สามสิบห้า บาทเท่านั้น วันที่สอง วันที่สาม ก็จะเป็นในส่วนได้อาวุธ แต่ว่าไม่ค่อยคุ้มหรอก ไอ้ที่คุ้มจริงๆก็คือตัวน้องนะครับ โอ้ มีเติมเงิน สิบเก้า บาท แต่นี่มีไม่แน่ใจว่าได้อาวุธเลยเหรอวะ มันแรงขนาดนี้เลย สิบเก้า บาทเนี่ยนะ อ๋อ ลงชื่อต้องต้องใช้เวลานะครับ สี่สิบ คนนะ <laughs> อ่า ต่อไปเป็นในส่วนตัวแดง สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยครับ ก็อันนี้ต้องบอกเลยว่าตัวพวกนี้ถ้าเล่นต้องเติมบาทอย่างเดียวเห็นไหมครับ นี่ต้องปลดน้องทำฟรีหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวขึ้นไปนะครับ เอ๊ะอาจอาจจะไม่ต้องเติมเงินก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆดวงดีนะ ถ้าเปิดเปิดได้แต่มันยากนะครับ มีก็เลยขออนุญาตไม่ค่อยแนะนำตัวพวกนี้เท่าไหร่ ถ้าเกิดเป็นสายฟรีนะ แต่ถ้าสายเติมก็สามารถลุยได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำครับ ทีมที่เล่นแบบเกมนี้แบบง่ายๆก็คือเพื่อนๆต้องมีแท้งจ๋าๆสักตัวหนึ่ง แท้งที่หาง่ายก็คือเจสสิก้านะครับ เปิดออกง่ายครับ
他に用事がないなら
น้องก็จะเป็นตัวที่เวลาโจมตีฮิวตัวเองด้วย
邪魔しないで。
ก็ถามว่าถึกไหมก็ถึกครับ น้องเป็นแค่ tier A นะ ไม่ถึง S กับ เอส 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 นะครับ แต่มีหาได้แค่นี้เพราะหมีไม่อยากรีไงหมีก็เล่นได้ เพราะว่าตัวน้องก็สามารถเปิดซ้ำง่ายมาไปสองดาวแล้ว เปิดง่ายๆนะครับ เกมนี้หมีมองว่าถ้าเราไปเล่นตัวโหดแต่เราอัพดาวไม่ได้ มันก็สู้ตัวที่เป็น tier A หรือ tier S ที่เราอัพดาวเต็มได้ status มันจะเยอะกว่านะครับ ประมาณนี้ อ่ะต่อไปก็คืออารีนานะครับผมก็หาซ้ำง่าย damage น้องแรงดี ยิงหมูด้วยนะครับแต่ถามว่าสู้ลิเลียสู้ลิเลียไม่ได้อยู่แล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่าน้องหาง่ายนะครับ แล้วก็ตัวที่ห้าคือ เอ็ดดี้นะครับก็เป็นตัว tier S ก็หมีก็ลองใช้อยู่ก็ตีแรงดีนะครับก็สรุปหมีใช้ห้าตัวนี้ ถามว่าตัวอื่นได้ไหมก็ตาม tier เลยอ่ะเดี๋ยวหมีขึ้นให้ดูอีกรอบนึงแล้วกัน ให้เพื่อนๆจัดตัว tier A กับ tier S พอแล้ว S S ไม่ต้องไปเล่นหรอกมันมันเป็นธาตุแสงอะมันเปิดยากนะครับอันนั้นสายเติมสายเติมก็เล่นไป เป็นสายพี่สายเติมน้อยก็เอาแค่ tier A กับ tier S นี่แหละใน list ตรงนี้แล้วก็จัดเอาประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้หมีไม่ได้ติดอะไรเลยแต่หมีอาจจะไม่มีเวลาเล่นแบบเอ่อทั้งวันทั้งคืนนะเพราะว่าหมีก็มีงานทำเกมสิบห้าเกมบวกอะทุกวันนี้นะอ่ะเดี๋ยวหมีรีวิวทีมให้ดูนะครับ คือผ่านง่ายๆครับนี่น้องน้องหัวม่วงเวลาตีจะฮิวครับนี่ยิงแรงครับนี่ครับลิเลียว่าเบี้ยง สองพันห้าร้อย โอ้โหนี่ขนาดหนึ่งดาวนะเพื่อนๆลองคิดภาพดิถ้าเกิดเติมอัดสัก สามสี่ ดาวน่าจะยิงทีเดียวหายหมดเลยนะครับประมาณนี้ เพราะถ้าเกิดใครเป็นสายเปย์ก็สามารถจัดได้นะครับอันนี้เอาว่ามีรีวิวให้ดูแล้วกันคนถามนะครับ นี่น้องเคียวครับเห็นไหมน้องเคียวตินี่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 หนูกระโดดยิง หนูหนึ่งดาวแต่หนูก็แรงนะอ่าเห็นไหมครับไอตัวนี้ก็ได้ทั้งฮิวเลยเออถ้าเกิดเลือกกล่องก็เลือกตัวพยาบาลที่หมีบอกเนี่ยน้องหัวขาวเนี่ยครับ ตัวน้องฮิวถึก คือเกมนี้หมีมองว่าถ้าเกิดสมมติข้างหน้าเราไม่ตายหนาๆใช่ไหมข้างหลังก็ยิงสบายไงก็ผ่านครับอย่างอย่างนี้เป็นต้น เปี้ยงโอ้โหเคียวกระโดดสับหัวครับเห็นไหมผ่านสบายอันนี้ด่านห้าบวกนะ เพราะนั้นเอาเอาแบบหมีพูดตรงๆเลยหมีเล่นไปถึงด่านสิบบวกเลยก็เล่นไหวครับ อาจจะไป up level อะไรสักนิดนึงนะแต่เล่นแต่เล่นเราถ้าไม่ถ้าถ้าเกิดเพื่อนๆกะเล่นแบบยาวๆอีกผมสนุกครับพี่หมีครับ Scarlet Girl เซ็กซี่มากผู้หญิงโอ้โหตูดนี่ช่ำๆเลยก็เติมลิเลียไปเลยครับเอาเต็มไปเลย max เลยจบเลย ทุกคอนเทนต์แน่นอนนะอันนี้เอาว่าหมี test ให้ละลิเลียเจ๋งจริงไม่ได้โม้แต่อย่างใด tier S ด้วยประการทั้งปวงนะครับ ถ้าเป็นตัว tier S ตัวอื่นมี tier tier เอส เอส ตัวอื่นไม่ค่อยแนะนำเล่นเพราะว่าเปิดออกยากจริงนอกจากต้องเติมเงินนะครับสู้เราไปเติมเงินตัวที่เราได้ไปเลยไม่ต้องไปสุ่มดีกว่าไหมใช่ปะอย่างลิเลียอย่างเงี้ยเติมไปเลยครับ งบประมาณก็ สักพันหนึ่งก็จบแล้วอะเกมนี้เล่นยาวได้เลยครับ หนูเองค่ะนี่นี่หนูคือลิเลียค่ะ tier S ค่ะนี่เคียวครับโอ้โห สับแรงนะสับแรง สบายครับบอกเลยใสๆโอ้โหเห็นไหม เล่นทีมนี้ได้เลยครับผ่านยาวๆแน่นอนไม่ตายแน่นอนนะครับทดลองให้ดูเลยใสๆชิวๆ นะโดนขีดสองขีด ไม่หนูสองดาวแล้วยิงแรงครับเนี่ยเกมนี้หมีมองว่าอัดดาวเยอะๆเก่งกว่าจริงๆเนี่ยอย่างตัวน้องหัวดำหมีอัดไปสองตัวเปิดซ้ำสองตัวยิงทีพันห้าแรงกว่าลิเลียนะลิเลียมันหนึ่งดาวไง ยิงไม่เข้า เนี่ยถึงบอกไงไอ้ แลกตัวอะไรอ่ะตอนแรกเริ่มมาให้แลกน้องหัวขาวไอ้ตัวเนี้ยแหละฮิวแรงถึกด้วย หนูเองค่ะ tier S แต่ว่าหนูเบาเบาเบาน้องผมดำได้ไงวะเนี่ยเออนี่ครับฮิวตัวเองครับไม่ยอมครับโอ้ยตายแล้ว ขอหนูหนูฮิวหน่อยเออเลือดแดงครับนี่น้องหัวดำหูน้องหัวดำแม่งยิงแรงชิบหายเลยแค่ตัวเป็นแค่ tier A นะเนี่ย น้องเคียวครับน้องเคียวเออเออแตกเลยครับขอฮิวหน่อยช้า เป็นไงสบายสบายใสๆบอกเลยชิวๆ เอ็ม วี พี ก็ตัวฮิวเนี่ยแหละครับก็อย่างที่หมีบอกก็ถ้าแรกตัวเริ่มมาใส่กล่องแรกตัวนี้เลยครับไม่ผิดหวังฮิวแรงแทงได้ด้วย เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์หนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปมันจะจบเร็วไป แพ็คไหนคุ้มใช่ไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตพาไปเดี๋ยวขอจบตานี้ก่อนน่าจะเป็นแพ็คอาวุธแดงกับลิเลียถ้าถามหมีแล้วก็พวกตาเติมรายเดือน เนี่ยน้องหัวดำยิงโคตรแรงเลย
また新しい獲物。
ชอบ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 หูน้องเคียวนี่เป้าเรียวแรงสุดที่สุดในเกมแล้วครับเนี่ย
進みましょう。
หูสู้ตัวตีแรงเหมือนกันนี่ฮิวสู้หนูไม่ยอมนี่ยิงเข้าไปครับเออนี่เปี้ยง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 เติมติดยิงเข้าไปครับเออเอาเคียวสับกระบาลมันครับ ฮิวอีกทีนึงโชว์ไปหลุนหลุน
全員作戦準備。
เปี้ยงหูพันห้าโคตรแรงเลย
また新しい
หมีว่าน้องไม่น่า tier A แล้วว่ะไอ้น้องไอ้น้องผมดำแม่งยิงแรงชิบหายเลยตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเอาพาไปดูครับยิงแรงกว่าลิเลียอีกอะแต่ว่ามันสามดาวแล้วไงเลยแรงนะครับ โอ้โหผ่านแบบ แบบแบบโอ้โหจะรีไม่ต้องรีรีทำไมไม่ต้องรีโอ้โห ดูไกด์เกมหมีหมีไม่เคยรีสักเกมครับบอกได้เลยหาวิธีผ่านเองหมดไม่ต้องห่วง หมีว่าตัวเนี้ย <laughs> เนี่ย น้องอาเรียนาเนี่ย tier A ยิงแรงชิบเป่งเลยเนี่ยยิงทีพันห้าหมู่โคตรแรงเลยนะครับ เอ่ออย่าลืมนะแลกกล่องตัวแรกเอานี่เลยครับเนี่ย
ご機嫌いかがですか？
วิธีเซียเออบางคนถามบอกว่าเฮ้ยพี่หมีครับที่มันมีแสงรอบกรอบกับไม่มีแสงรอบกรอบ เอส อาร์ มันต่างกันยังไง คำว่าหายากเพื่อนๆเห็นปะเอาง่ายๆไอตัวมีแสงรอบกรอบก็คือเหมือนเหมือนเป็นระดับ เอส อาร์ เหมือนกันแหละแต่เพียงแต่ว่าระดับความหายากมันยากกว่าประมาณนี้ครับแต่ยิ่งถ้าเกิดสมมติมีแสงรอบกรอบแล้วก็มีคำว่าหายากยิ่งหายากไปใหญ่เลยประมาณนี้นะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกมันก็เกี่ยวกับว่าเราใช้ตัวไหนเราหาตัวนั้นซ้ำได้เยอะแค่นี้ครับจบ เติมแพ็คไหนคุ้มโอ้โหวันนี้ไม่ต้องคิดเลยครับเติมนี่เลยน้องนี่ ลิเลียเลยครับเอา max ไปเลยเนี่ยสองดาวแล้วก็แพ็คสามดาวต่อให้น้องตันห้าดาวไปเลยครับ แบกหลังหักเลยบอกได้แค่นี้เลยครับ แล้วก็ไม่ได้ส่วนแพ็ครายเดือน เดินทับบอสแพ็คเติบโตก็ได้นะพวกเนี้ยไอ้ลด หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ลองสองร้อยอะไรเงี้ย นี่ครับเงินทุนเติบโตได้คุ้มแต่เพื่อนๆต้องปลดเอ่อเลเวลนะแล้วก็เงินคุ้มสุดคุ้ม เฮ้ยหมีว่าเฉยๆวะหมีว่าไอเนี่ยเงินทุนเติบโตอ่ะแล้วก็การ์ดเดือนแค่นี้พอแล้วแล้วก็ลิเลียจบแล้วครับเติมแค่นี้พอแล้วแค่นี้ก็ผ่านด่านยาวๆแล้วประมาณนี้นะครับ อ่าเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Scarlet Girl ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับยินดี เอ่อ มันไม่มีกฎแบบดูรูปน้องแบบตรงๆเลยเหรอ
いつもできうかつに触れないことね。
อ๋อมีชุดแฟชั่น โอ้โห ชุดแฟชั่นนี่ยังยังเด็ดเลยนะเนี่ย
様。
โอ้โห นี่โซลงนี่เป็นเกมยิงปืนเลยหรืออะไรยังไงคือ
戦闘の準備はいつもで。こんにちは、指揮官様。
โอ้มีอัพมุ่งมั่น อัพ status ด้วยนะครับวันนี้ อ่ะแล้วเจอกันนะครับผม